ข่าวดีสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคมะเร็ง หลังจากที่นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยได้ไขความลับจากสารสกัดในเมล็ดงา สามารถช่วยฟื้นฟูเซลล์สมองนะครับที่ถูกทำลายรวมทั้งยับยั้งเซลล์มะเร็งได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกเลยนี่น่าภูมิใจเป็นอย่างมาก ติดตามรายงานจากคุณมนตรีตระกูลสมบัติครับ
จากเมล็ดงาเม็ดเล็กๆแต่กลับเต็มไปด้วยคุณค่ามหาศาลโดยเฉพาะสารเซซามินในเมล็ดงาที่นักวิจัยคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่พบว่ามันสามารถที่จะยับยั้งเซลล์มะเร็งได้และยังช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ต่อสู้กับเซลล์ร้ายได้ด้วย น้องแพงสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้เคยป่วยด้วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเมื่อ สอง ปีก่อนซึ่งรักษาตามขั้นตอนด้วยเคมีบำบัดหรือคีโมที่เน้นการทำลายเซลล์มะเร็งซึ่งมีผลข้างเคียงมากมายแต่แพงกินสารสกัดจากเมล็ดงาควบคู่ไปด้วยช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งอีกทางหนึ่งและช่วยให้ร่างกายเธอฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว
อย่างที่เราเห็นผลเห็นคนอื่นที่รักษาใช่ไหมคะ ก็คือจะมีสักกี่คนที่จะแบบ จะใช้ชีวิตได้ปกติแบบหนูเนาะค่ะก็คือ หนูก็ไม่รู้ว่าถ้าไม่กินเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ว่าพอกินแล้วอ่ะมันก็โอเคมันมันดีค่ะ
ดร.ปรัชญาผู้วิจัยไขความลับมหัศจรรย์ในเมล็ดงาเริ่มทึ่งกับสารเซซามินในเมล็ดงาที่มีการวิจัยมากมายทั่วโลกแต่ครั้งนี้ทดลองนำสารที่เซลล์มะเร็งผลิตขึ้นฉีดเข้าไปในไข่ที่ฟักตัวอ่อนอายุหนึ่งสัปดาห์ซึ่งเหมือนสิ่งมีชีวิตพบว่ามีการสร้างเส้นเลือดขึ้นมามากมายแต่เมื่อฉีดสารเซซามินเข้าไปจึงพบความลับที่สารเซซามินสู้กับมะเร็งได้เป็นครั้งแรกของโลกนักวิจัยท่านนี้อธิบายว่า
เซซามินก็จะไปจัดการกับตัวนี้ ในขณะเดียวกันเนี่ยพอมันไม่มีอาหาร มันก็ฝ่อเซลล์ไอเซซามินเนี่ยผมทำงานวิจัยอีกเรื่องหนึ่งมันไปมันก็ไปกระตุ้นภูมิต้านทานแล้วเซลล์ภูมิต้านทานก็จะมาจัดการกับ กับกับเซลล์มะเร็งนี้อีกทีหนึ่งเป็นการออกฤทธิ์ เป็นการออกฤทธิ์ถึงต้นตอของมัน
งานวิจัยนี้มีการจดสิทธิบัตรแล้วทั้งในและต่างประเทศรวมทั้งผลิตสารสกัดจากงาในเชิงพาณิชย์กลายเป็นสิ่งที่นักวิจัยท่านนี้ภูมิใจที่สุดที่ช่วยให้ผู้ป่วยมีชีวิตที่ดีขึ้นพร้อมแนะนำการกินงาอย่างสม่ำเสมอช่วยป้องกันโรคได้มากมายแต่ต้องบดและทำให้สุกก่อนและไม่ควรกินงาเกินวันละสี่ช้อนโต๊ะเพราะจะทำให้ท้องเสียได้มนตรีตระกูลสมบัติสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน